ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง 16 กรกฎาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบน2ตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1919อดีตที่แล้วก็ฝากมา59ก็ผ่าน5หน่วยบน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน วันนี้ก็เป็นแนวทางของจอยนางสาวใจดีฝากมา315ชุดเดียว905 915 925 935 945 955 965 975แล้วก็มีโค้ด2ตัวด้วยครับท่านเคปหน้าจอ ต่อมาครับเป็นแนวทางหน่วยล่าง3ตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา210 210ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ครับรัชนกมีโชคสรุปโบน3ตัว229 229แล้วก็629 729คู่29วิ่งบน9 292ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง ของปู่กนกศรีลา รับตาอโยธยาฝากมา แนวทาง728 907และก็ฝากมาคู่02 1552ก็เป็นแนวทางของปู่กนกศรีลา ต่อมาครับเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง ชุด2ตัวอดีตที่แล้วก็ ผ่านคู่ต๊ด60แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา17 18 19 07 08 09แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6คู่ ตอนมาเลยเจ้านี้ครับก็เป็น อดีตเก่านะท่านนะเจ้าตีน้อยกับเจ้าชาลดารวมคู่2ตัว สรุปแล้วผ่านนะท่านฝากมารวม12ตัวที่รวม10คู่ ก็ผ่านคู่72นะท่าน872ก็ผ่านคู่72อดีตที่แล้วก็ฝากมารวมคู่ ก็ผ่านคู่5005แล้วก็คู่ต๊ด6006ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราก็ไปชมกันเลย ว่า เจ้าของแนวทางฝากมาตัวใด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทาง ใหม่นี้ก็ฝากมาคู่71 73 74 81 83 84 91 93 94 01 03 04แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา12คู่ เป็นแนวทาง รวม จากตีน้อยกับเจ้าชาลดา ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน X เพน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วฝากมา4567 4567สรุปแล้วผ่าน5สรุปแล้วผ่าน5ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา8901 901 ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบนของ X-Pen ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันมา อย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง รวม ชุด3ตัว 815 816 819 615 618 619 915 916 918 ต่อมาครับชุดนี้ก็เป็นแนวทางรวมชุด3ตัว516 518 519 615 618 619 815 816 819 915 916 918 ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางร้อยบน7ตัว ก็เป็นแนวทางชนหลักร้อยย่ออินเตอร์ ฝากมา0124789 0124789 ฝากมา7ตัว ต่อมาครับ ใบนี้ครับ เจ้านี้ ก็ฝากมาเด่นบนล่าง1แล้วก็ฝากมาคู่19 18 17 15 14 12 เจ้ามังกร นำโชค ฝากมาคู่บนล่าง ฝากมา6คู่ และก็วิ่งตัวเดียว1ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลต่อมาครับใบนี้ อนุวัฒน์ฝากมาชุดสรุปล่าง82 83 84 60 62 24 40 27 81 92ก็ฝากมารวม10คู่แนวทาง2ตัวล่าง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ฝากมา9กับ0 9 4 6 0 4 3 คู่2 9 9 5 9 8 1 0 0 3 0 5ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางเจ้าเงาะนะท่าน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับแนวทางเด่นร้อยบนฝากมา96ฝากมา2ตัว9กับ6เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย